นี้ นะ จอกจอเจียข้านาเนื้อสุงกุโตรอกสันปี เสียงขี้สี น้ำมาเข่าไหลลงคางออกว่าน้องเอ้ยนะพ่อแม่เอ้ยนกกาเพชรเอื้อนหาหมูออกหากินนะบินทาลาน้อยลมสู่บ่นาหมายประสงค์แมงพอแต่เสียงสางเจงอรุณโนเป็นมืดไม่ มาทานี้ฟ้าวเร็วไว้รีบไปเตรียมดอกแตงเขา อาหารพร้อมเจ้าพามากันดอกทานเอ็นนาละทางในใจก็หมุนจันจันสูนให้แม่มันดายายชาราเอโน กะตื่นสายดอกเอาให้ มือเลยใบผ้าเข่าสาวกระติกโย ไปสู่ โอ้ยห้องเอิญเมีย เด้อโป่งโป่งห้องเอิญเมียเด้อโป่งโป่งมากิน ข้าวทอดเมียเอ้ยดอกเมียเอ้ย ลูกถ้าแม่ลูกทอมือคือเสยอยู่บ่มีเตียงหันหน้าพิงเข้าทางฝ่า พี่น้องเอ้ยเม ตายเร็ว แม่ ละแม่ ค่อยตายแต่คืนนี้มา ทานี้ จนหน้า ลา บายน้ำแขนสาวน้ำขาแม่โลดอ่อนเด้อ โอ้ยซอยอันเคียงเนื้อกะเยือกเย็น แม่ เมืองแม่ซอยค่อยแน่โยมจัดเพน เมื่อคืนนี่เมาเหล้า ได้ยินแต่เล่าเอิญใส่อยู่ตื่นขึ้นมาย่ามเมื่อเช้า เฮ็ดอาหารกับข้าวเรียบร้อยแล้วมายังมาหาเห็ดเกเรอยู่ ว่ามันเขียดถือทอด ลูกเด้อแม่ลูกเด้อ แม่ นางเอ้ย โอ้ยแม่เอ๋ยแม่ เจ้าอายุหน่อยหาย บ่ทันได้ใส่สำเงินแปดร้อยก็ได้บ่ต้องว่าเจ็ดร้อยลูกเด้อแม่ โอ้ยเจ้าอายุหน่อยหายมาตายง่ายเบิดไว้จังใดโน ลูกบ่ทันเพียงคู ผักเราเบิดลมปล่อย สร้างบอกก่อยคำตามกันจะเอิ้นลูกอ่อนนกเมโน หลอนว่าเจ็บป่วยไข้ ยังสิได้ปินปัว จมหัวเม ว เขียนสาย จมหัวเม ว เขียนสายมือขวาฟ้า ลูกหน้าเม ลูกหน้าเม เลี้ยงลูกมาจนกล้าเก ยำเข้าหมู จูบเข้าปอนหลอนสิได้ ใหญ่มา พระคุณเมตใหญ่กว่าฝากคือโคตรอาสงไทยหาเนียวได้มาสิ่งเปรียบปูนบ่มี ใด คิดเห็นเด้ พอตายไป พอ ตายไป แม่กะโอย เธอนอนเลี้ยงดูดแลเอ้ยลูกจน ใหญ่ ลูกจน ใหญ่ เฮียนกะบ่ให้ไต ให้ กะบ่ให้ตองบาดยามอ่อนแม่ผัดวี แม่นางเอ๋ยสัวสิใหญ่จนป่านนี้แม่นั้นทุกข์เพียงใด ใจเอ๋ยโน มาป่านนี้ กะสร้าง ลืมคุณ ได้ คิดเป็นข้าวตอนเป็นไข่ ลูกกำพร้า พ่อบอกมีแม่กะคอยวิ่ง ลืม แค่นั้นน้องแม่กะอุ้ม แค่นั้นน้องแม่กะอุ้มจับเบาบอกปล่อยวาง โอมอกใจ ใบบุญของคุณแม่ พระคุณแม่ ลามฟ้า มหาศาล แม่ เหนื่อยหนักลำบากมาตั้งใจ นาน แม่ อดกลั้นผ่านลมแรงก็แข็งไป ลูกยิ้มเอ็มแม่ ก็ยิ้ม ยอมเล่มกา เหนื่อยทุกอย่างรักแม่ นี้ มีความหมาย คุณแห่งพระแม่ อยากเห็น เป็นกำไร แม่หวังไว้ สักวัน หนึ่ง ได้เพิ่ง มา ตานี้เสียใจ เด้อ โอ้ยเหลือใจเด้อเกิดเป็นคนมึงโพดสัว ฟังความผัวลืมหอดเมียผู้เพื่อนเลี้ยงบัดตาย แล้วยินตอง ว่าแล้วให้หามา เพื่อบนรำพันจาโอ้ มารดาฉันเอ้ยให้ตาวคืนมาเด้อเจ้า ลูกอยากเว้า ขามาไทย อยากกราบหัว ขามา ไทย ขันเมียนผิดแนวใด สมมา เจ้า แก้วอีมิ ลาวา สา ธุสา ธุ สาธุเด้อ บาปกรรมยัง กะเลว แม่ นางเอ้ยกราบกามา โนเทพเท่า มา ดาเจ้า อย่าใส่ เม โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ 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 โอ้